สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า เมื่อนี้ยายติ๋วกับมีมาอ้างจ้า เออพัสดุมาจ้า เอาพัสดุมาจากไหนเนาะอ๋อมาจากมาจากไหนทำไมไม่มี มีแต่ชื่อคนส่ง มีแต่ชื่อคนรับ อ๋อ นี่ไงเห็นแล้วจ้า มาจากกาก้ามค่ะ กากามนะคะ มารุ่นน้ำกันนะจ้าว่ามีอีหยัง แต่ว่าเจ้าของเพิ่นกับรุ่นน้ำกันอยู่นี่ล่ะค่ะ มาเมือง มาเมืองน้ำกันเด้อค่ะเด้อ มาเป็นพยานซอยยายติ๋วเด้อเธอเพิ่นส่งระเบิดมา <coughs> ยายติ๋วแพงแพงเด้อค่ะกองกระดาษนี่เด้อพี่น้องจ๋า อืมเพราะว่าบางที่ก็ได้ส่งกลับนะคะ <laughs> อืมถ้าไปซื้อกับแพงกองหนึงก็ยี่สิบกว่าบาทเนาะยี่สิบสามสิบบาท ไปทางไหนเนาะ ทำไมไม่เห็นรอยตะเข็บ จ้ะมาค่ะมา มารุ่นซอยกันรุ่นซ่าซ่ามีอีหยังเนาะ แอนแอนแอน เมืองซอยกันเด้อค่ะเด้อถ้าเป็นตึมมานี่ก็ลบเด้อพี่น้องจ๋า นี่ที่แน่ๆรู้แล้วว่าเป็นกาแฟ เนาะค่ะเนาะ จากกาแฟ อันนี้อะไรนี่ เออยายติ๋วคืออ่านภาษาอังกฤษบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ อ๋อกาแฟสูตรสำเร็จ ผงผลิต ของอะไรเนาะนี่เนาะ แม่นเขาทะลุคือกันบ่เนาะ
ก็ได้ค่ะ
เขาทะลุคือกันบ่เนาะคุณย่าจ๋า จ้ะ อ๋อ
อ่านไม่ได้ก็ขออนุญาต
เขาทะลุจ้าสีเขียว แล้วก็นี่ อันนี้ซองเออเออนี่ไงอันนี้มันเป็นเป็นภาษาไทยนะคะยายติ๋วอ่านได้ชัดเจนจ้ะ Coffee Farm นะคะนี่กาแฟเขาทะลุชุมพรค่ะนี่ <laughs> อันนั้นเป็นภาษาอังกฤษเบิดจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยไม่หยังเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง เออ ผ้าถุงสวยๆโอ้ยตายตายของขวัญปีใหม่แม่นบ่นี่ โอ้ ของขวัญปีใหม่อุ้ยน้ำมัน ยาหม่องค่ะ ยาหม่อง หนึ่งรถหนึ่งคันรถ หอมจะหอม น้ำมันเขียวค่ะ ขอบใจมากๆนะคะน้องย่าแม่ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเออให้ร่ำให้รวยชอบมากเลยแต่ว่าถ้าขึ้นชื่อก็คือนี่สีฟ้าแม่ติ๋วชอบมากเลยเป็นอีหยังเนาะค่ะเนาะพี่น้องเมืองน้ำกันเนาะค่ะเนาะ เมืองน้ำกัน แต่แน่ๆว่ามันผัดถุงละค่ะ โอ้ พี่น้องจ๋า แม่ติ๋วคือสิได้มาใส่ใส่ใส่ผ้างามแท้ค่ะ นี่อ้างเด้อค่ะอ้าง อืม ผ้าไหมนะคะ จ้านี่ค่ะป้าดสวยค่ะสวย ป้าดงามแท้สิบ่ได้ผัวใหม่บ่ฮีเนี่ย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ โอ้ยจักสิว่าจังไดบัดนี้น่ะมีแต่หัวขวนเจ้าของเดี๋ยวผ้าผ้าเมืองผืนนี่อีกเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมางามแท้ อืมงามหลายเด้อค่ะเด้อเอาไว้นี่กาแฟกับอันนี้บ่สนใจละ เห็นผ้าถุงละ โอ้ย สวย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  ว่าสิบ่ได้ไปสิบ่ได้ไปตัดชุดสมัยเกิดใส่บ่บัดนี้ โอ้ยสีแดงก็สวย มีแต่สีสวยๆพี่น้องจ๋า แดงก็บ่แม่นแดงแดงก็บ่แม่นแดงอันนั้นเด้อค่ะเด้อ แดงสียายติ๋วชอบแดงสี ออกปูนแดงค่ะ สวยไหมคะพี่น้องจ๋าเอาจังซี่เนาะนี่เนาะนี่เนาะจังซี่ อ้างเด้อค่ะอ้าง อ้างจะอ้าง นี่สองสี โอ้คนนี้ยังคือมักอ่างแท้เนาะ อ่ะ นี่จ้า โอ้คลิปกับสียาวเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วก็ ขอให้น้องยาแม็ก เออมีสุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวเลยนะคะทั้งคุณยายที่อยู่อุบลเนาะค่ะเด้อทั้งคุณตาคุณยายพี่น้องสุขุสุขคนลูกหลานให้เจริญรุ่งเรืองบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้เออให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สองเด้อรางวัลที่หนึ่งแม่สิเอา เทื่อแม่ได้มีผู้บ่าวไหม <laughs> สวยไหมคะพี่น้องพี่น้องจ๋าสวยบ่คะสวยน้ำยายเนี่ยอืมโอ้ยเราบ่ปากบ่เว้าพี่น้องอยู่อยู่อยู่
สวย สวย
เออกะจังซั่นนี่แหม่อยู่นำกันนี่ สามสี่ คนแล้วบ่ปากให้ยายเว้าผู้เดียวจ้ะ เอฟ ซี จ๋า อ่ะ เอฟ ซี ก็เม่นมาเด้อค่ะเด้อว่าสวยน้ำยายบ่จ้ะ <laughs> สงสัยยายสิได้ใส่ตัดสุดนี่ละไปไปกินงานดองอย่างใดอย่างหนึ่ง มีมีมีอุบอิบนะคะเดี๋ยวถ้ามีข่าวดีเดี๋ยวยายติ๋วจะมาบอก เอฟ ซี อีกนะคะว่ายายติ๋วจะไปกินดองบ้านใด ระวังระวังอันนั้น นครปฐมกับกาก้าม <laughs> สิได้ไปกินดองบ้านใดเนาะสิใส่สุดใดไปเนาะจ้ะหาคลิปไม่กะยาวแล้วเนาะค่ะเนาะยายติ๋วก็เล่นไปพ่อให้มันได้ถึงเวลาเนาะค่ะเนาะยายติ๋วว่าขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณน้ำใจน้องยาแม็กนะคะ ที่เอาสิ่งสวยๆงามๆมาให้แม่เนาะค่ะเนาะจ้ะขอบคุณมากๆ ขอให้เจริญเจริญ ให้พ่อค้นหูให้พ่อสู้ผู้งามากโอ้ยน้ำตาคอยออกเด้อบ่เป็นว่าปากยิ้มแต่ว่าไอ้น้ำตานี่น้ำตาคือความดีใจเด้อค่ะเด้อบ่แม่นนั่นจ้ะก็ขอบคุณหลายๆจ้ะบ๊ายบายเว้าไปเว้ามาแห่งสีนั่นกว่านี้อีกเด้อค่ะ เออ love love ทุกคนนะคะ